안녕 여러분 สวัสดีค่ะ บี BaLaBee ค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกับการ reaction ที่น่าตื่นเต้นและเป็นที่รอคอยมากๆ นั่นก็คือการ reaction BTS ซึ่งอัลบั้มนี้นะคะ อัลบั้ม B เนี่ย ได้ข่าวมาว่า BTS เนี่ยเขาทำกันเองด้วยก็เลยตื่นเต้นมากๆ และวันนี้เราอยู่กันนอกสถานที่ค่ะ <laughs> อาจจะงงว่า เอ้า มาทำ reaction ทำไมอยู่ไม่อยู่ห้อง ก็คือเกรงใจ mate นะคะ ตอนแรกอะนัด mate ว่าจะมาถ่ายด้วยกัน แต่ว่าเหมือนแบบเพื่อนก็นอนนี่ก็ไม่อยากปลุกก็เลยแบบมาทำคนเดียวก็ได้ ซึ่งบีจะมา reaction teaser ก่อน Life Goes On นะคะ คือบียังไม่ได้ดูอา teaser เลย เพราะว่าเก็บมาดูในนี้ โอเค มาเริ่มดู teaser ที่หนึ่งกันเลย ตื่นเต้นนะทุกคน ถ้ามีเสียงลมก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อืมโอ้ยอบอุ่นเวอร์โอ้ยยุนกี้น่ารักอ่ะทุกคนมันดี คือแบบแค่ teaser ก็รู้สึกดีแล้ว มาดู teaser ที่สองกันเป็นแบบหน้าปกเป็นจองกุกถือกล้องแล้วก็เป็นสีขาวดำนะคะแค่ teaser ก็ดีแล้วอ่ะ คือเสียงนุ่มมากแบบ I remember คือแบบ แล้วเปิดมาด้วยแบบแทยองคือกะจะฆ่ากันเลยใช่ไหมพี่คิด <laughs> ดีมากเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะ รอบเปิดตัวของ เอ็ม วี เนี่ย ของ Life Goes On เนี่ย ก็รออีกประมาณ สิบสอง นาที ซึ่ง ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ทุกคน เหลืออีกแค่ หกสิบ วิแล้วว้าวตุ้ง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 ตื่นเต้น เห็นไหมอ่ะ มันมืดมากเลยอ่ะ คือจริงๆ <gasps> เขาเขียนว่ารอบเปิดตัวจะเริ่มเร็วๆนี้แล้วนะคะ เอาจริงบีก็แบบมองไม่ค่อยเห็น มันสะท้อนอ่ะ เพราะว่ามาถ่ายข้างนอกใช่ไหม มันก็จะแบบแสงนู่นนี่อะไรเงี้ย แล้วแบบรอบเปิดตัวมันตอนประมาณเที่ยงก็คือแบบ <laughs> ขออภัยในเสียงลมด้วยนะคะทุกคน มาเร็วๆ ตื่นเต้นตื่นเต้น
หน้าไม่โป๊ไม่ลอย ให้เครื่อง Shade Finder ช่วยเลือกมาที่เคาน์เตอร์รังคมกันนะคะ
มาแล้วทุกคน คือมันเขาดาวอีกประมาณ อีกประมาณหนึ่งนาทีนะคะ ก็จะเที่ยงพอดีแหละ มารอตอนใกล้ๆเขาดาวกัน ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง zero ตื่นเต้น เฮ้ยอะไร อุ้ยว้าวเฮ้ยมีหล่อมาก ตายแล้ว โอ้หล่อมาก โอ้ย เจ เค โอ้ย อืม น่ารักอ่ะ พี่จินน่ารักอ่ะ เออ วีขับรถคือดีมากอ่ะ อย่าหาทำนะวีขับรถเนี่ย โอ้ยน่ารัก อยู่กันครบเลย อืมน่ารักอ่ะ คุณกิ๊ก มันน่ารัก อุ้ยสายตา โอ้ยพี่จิน ดีมากอะ ทุกคนมันดีมากอะแล้วแบบฉากที่แบบวีหันไปมอง stadium ที่แบบว่า Bangtan เคยขึ้นใช่ไหมอันนั้นนะ คือแบบโอ้ยคือ touch มากแล้วแบบคือเป็น เอ็ม วี ที่ดีมากไม่รู้ว่าเขาถ่ายในหอของ Bangtan ด้วยหรือเปล่าแต่คือแบบดีมากอะคือแบบเหมือนเหมือน ไม่รู้อะคือมันรู้สึกอบอุ่นมากๆอะคือแบบ แล้วเสียงก็ดีทุกคนเลยคือ part แรปอะไรเงี้ยก็ยังฟังรู้สึกสบายรู้สึกนุ่มอยู่แบบ part ชูก้ากับเจโฮปแล้วก็นัมจุนก็รอบนี้ก็แบบมา soft เหมือนกันคือแบบดีมากแล้วแบบแต่งเพลงกันเองทำกันเองคือดีมากคือรู้สึกว่าแบบใน เอ็ม วี ที่แบบน่ารักมากๆแบบยิ่งฉากที่อยู่ในหอยิ่งน่ารักอะแบบฉากเขาเล่นกันอะไรเงี้ยคือน่ารักมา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 กเลยแล้วแบบพอตอนจบอะก่อนจบคือเป็นช็อตที่แบบวีขับรถแล้วหันไปมอง stadium ใช่ปะเราก็ตัดเออเราก็เหมือนเป็นพี่จินแล้วพอพี่จินหลับตาก็เข้าไปอยู่ใน stadium นั้นใช่ไหม ไม่ไม่แน่ใจว่าการถ่ายทำอยู่ใน stadium นั้นไหมแต่ว่าในความรู้สึกเราเหมือนแบบว่าเขาอะ ขึ้นไปอยู่บนเวทีอีกครั้งนึงแล้วก็ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ดีมากอะอยากอยากแบบอยากทำ reaction กับ roommate เลยอะคือ roommate อะเป็นอากาเซ่นะคะทุกคน แต่ว่าก็ อ๋ออยากให้นางมาดูด้วยกันเลยอะ อืมมันดีมากเลยอะวีหล่อมากจงกุกหล่อมากทุกคนหล่อมากแล้วก็แบบมีความเป็นตัวของตัวเองในแบบในการแบบออกมาแต่ละครั้งของ part ตัวเองอะไรเงี้ยนัมจุนอย่างเงี้ยแบบนัมจุนกับจักรยานคืออะไรที่คู่กันอะบีรู้สึกคือแบบเออ ดีอะ ชอบมากชอบมากมากเลยอะ ไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคนคือมันดีไปหมดแบบอาจจะไม่ได้เล่นแสงเล่นสีเล่นเสียงเยอะขนาดนั้นแต่มันคือดีอะมันคือลงตัวมันคือความอบอุ่นมันคือแบบ อะไรที่รู้สึกว่าเออบังฮันกับอาร์มี่สื่อถึงกันได้เราก็คิดว่าทุกคนก็รับสารที่บังฮันสื่อมาให้ได้เหมือนกันอะแล้วก็แบบรู้สึกขอบคุณบังฮันมากๆที่ตั้งใจทำอัลบั้มนี้อยากจะบอกว่าดีมากๆคุ้มค่ากับการที่แบบทุกคนทำงานหนักมากๆคุ้มค่ากับการที่อาร์มี่รอคอยมากๆดีมากๆจริงๆดีไปหมดทุกอย่างเลยคือแบบ ทุกคนมันดีมากเลยอะไปหาฟังกันเยอะๆนะคะปั่นวิวเยอะๆนะคะบังฮันตั้งใจทำอัลบั้มนี้มากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะทั้งบังฮันทั้งอาร์มี่บังฮัน fighting อาร์มี่ fighting <laughs> โอเคก็วันนี้มา reaction ประมาณนี้นะคะ ใดๆก็คือวีหล่อมากเปิดตัวมาด้วยวีที่ขับรถคือไม่ตลก <laughs> คือแบบ <laughs> จะตายคือแบบหล่อมากคือแบบ คือแบบ เออไม่รู้จะพูดอะไรคือหล่อไม่ไหวอะแบบเออน่ารักทุกคนเลยแบบดีมากๆเลยอะทุกคนรีบไปปั่นวิวกันนะคะแล้วก็อย่าลืมมาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้วีต้องลาไปก่อนแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็ใครมีความคิดเห็นหรือว่ารู้สึกยังไงกับเพลงนี้ก็มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะคะมาคุยกันเนาะสำหรับวันนี้บีลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอันยัง